กำไลแก้วนางขวัญจากบ่อแม่วะอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เป็นกำไลขนาดใหญ่นะคะ วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ สามจุดสาม คูณ สี่ เซนติเมตรค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทรงเรือนเป็นแบบตัว ซี นะคะ บีบเข้าขยายออกได้ง่ายค่ะ กำไลวงนี้นะคะ มีการใช้น้ำหนักเงินค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าขนาดเม็ดค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ตัวเรือนก็เลยต้องหนาและแข็งแรงไปด้วยค่ะ เนื้อแก้วของแก้วนางขวัญเม็ดนี้นะคะ เป็นสีม่วงเข้มๆออกตะแบกค่ะ บางมุมนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเข้มมากๆเลยนะคะ และถ้านำมากลิ้งกับแสงสะท้อนกับแสงจะเห็นประกายสีม่วงสะท้อนออกมา ให้เราเห็นชัดเจนและสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ กำไลวงนี้นะคะ มีความสวยงามทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวเม็ดค่ะ เม็ดใหญ่นะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบที่จะใส่กำไลขนาดใหญ่ค่ะ ท่านที่ข้อมือใหญ่หรือว่าชอบกำไลขนาดใหญ่นะคะ วงนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวเรือนหนาและแข็งแรงนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าถ้าแสงไฟส่องเข้าไปที่ตัวของเม็ดแก้วนางขวัญนะคะ เราจะเห็นว่ามีผลึก มีแสงสะท้อน สีม่วงออกมาให้เราเห็นชัดเจนเลยค่ะ แก้วนางขวัญเม็ดนี้นะคะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนเราจะเห็นประกายสีม่วงสะท้อนออกมาสวยงามค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วนางขวัญอยากจับจองเป็นเจ้าของและนานๆนะคะ ถึงจะเจียเม็ดได้ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ สามจุดสาม คูณ สี่ เซนติเมตรค่ะ และแก้วนางขวัญนะคะ เป็นแก้วที่นักสะสมหลายท่านชื่นชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะคะว่าแก้วนางขวัญมีอิทธิคุณโดดเด่นทางด้านใดบ้างนะคะ แก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญจากบ่อแม่วะ เป็นแก้วที่มีสีเข้มอ่อนได้หลายระดับค่ะ ยิ่งสะท้อนกับแสงนะคะ บางเม็ดเราจะเห็นเลยค่ะว่ามีผลึกสีม่วงสวยงามชัดเจนค่ะ และบางเม็ดนะคะก็ไม่ได้มีผลึกอยู่ด้านในค่ะ แล้วแต่ธรรมชาติที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาเองเลยนะคะ มีความเชื่อมาแต่โบราณค่ะว่าแก้วนางขวัญจะให้คุณทางด้านจิตใจนะคะ ช่วยระงับความฟุ้งซ่าน ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในจิตใต้สำนึกค่ะ ทำให้มีสติปัญญาดี มีสมาธิสูง และก็ยังช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังช่วยในทางความรักค่ะ การพบคู่ครองหรือว่ามีคู่ที่เหมาะสมนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครรักและใครชื่นใครชมค่ะ ถือว่าเป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ รวมไปถึงความเจริญรุ่งเรือง เกียรติยศชื่อเสียง อำนาจวาสนาบารมีสูงค่ะ ส่งเสริมให้เจ้าของนะคะ มีทรัพย์สินที่เพิ่มพูนขึ้นมาค่ะ ถือว่าเป็นแก้วที่ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์และดึงดูดทรัพย์เข้ามาหาเจ้าของค่ะ ค้าขายรุ่งเรือง หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าค่ะ แก้วนางขวัญนะคะ ยังถือว่าเป็นแก้วที่ให้โชคลาภมั่งมีมั่นคงอยู่เสมอๆค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ครอบครัวอบอุ่นรักใคร่สามัคคี มีเสน่ห์เจรจาก็มักจะเป็นต่อค่ะ มีเมตตามหานิยมแคล้วคลาด ปกป้องภัย และยังถือว่าเป็นแก้วที่มีอานุภาพในการปกป้องเจ้าของให้พ้นจากมนต์ดำอาถรรพ์ต่างๆค่ะ สืบทอดกันมาแต่โบราณค่ะว่าแก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญนะคะ เป็นแก้วที่นิยมถวายบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วยค่ะ ถือว่าแก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญเป็นแก้วที่นักสะสมแก้วโป่งข่ามมักจะมีเกือบทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความสวยงามของเนื้อแก้วและอิทธิคุณที่โดดเด่นของแก้วค่ะ แก้วนางขวัญจะพบเจอได้ที่บ่อแม่วะอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบที่จะใส่กำไลใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเรือนที่แข็งแรง มีขนาดเม็ดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ สามจุดสามคูณสี่ เซนติเมตรนะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะคะ แอดมินจะหาของดีของสวยมาให้ท่านได้เลือกชม เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ ถ้ากดแชร์ได้ แอดมินฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าแอดมินได้ลงคลิปใหม่ๆนะคะ ท่านก็จะได้เห็นก่อนเป็นลำดับต้นๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ